สวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดีโอเคเราจะไปซื้อรถกันนะครับ จี ที บี นะครับทุกคน จี ที บี เราไปซื้อ จี ที บี กันนะครับโอ้โหแม่งดีไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะแมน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  แมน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 ไปแล้วครับไปบัตรมือสองมาแล้วนะครับพร้อมอ่ะคือคือพร้อมจัดอ่ะจะจะถึงแล้วป้าจะถึงแล้วป้า
พกตังค์สดมาเหรอ
ไม่ได้พกไม่ได้พกผมเอาบัตรเอมือสองมาป้าเลขอะไร
จ้ะ ป้าป้าได้มาแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ
ป้ามีแล้วเหรอ
ซื้อ จี ที บี กันว่ะ
ใช่ใช่
เอ้ยทำไมอะครับ
เฮ้ย
ทำไมอะครับ
เฮ้ย
จะเอาไปจีจะใช้ไหมเนี่ยวันนี้จะใช้ จี ที บี ป่ะ
เอาใช้ดิซื้อมาก็ต้องใช้ดิ
เอ๊ะวอวอหนึ่งเล็กกว่าสองกระดาษนี้มีการ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสองล้านเจ็ด
ไม่มีแต่ปล้นได้ปล้นได้
มีปล้นได้
ป้าป้าเลขอะไรป้าเลขอะไร
หนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์
ปล้นได้ปล้นไหม
หนึ่งศูนย์สอง
ปล้นร้านไหม
ต้องกูตังครับ
ศูนย์บอกไหมมีรถใช้แล้ววะหลังหลังจากหลังจากใช้โกคาร์ทมา
ลองลองไปดูก่อน
คือแตกจอแตกโอซีเนาะ
นาน โอ้เรียบร้อย
โอ้ย
เฮ้ยปล้นได้ป่าวะ
ปล้นได้ปล้นได้ปล้นดิปล้นดิปล้นกันเองปล้นได้ปล้น
เอ้ย
มันปล้นยังไงอ่ะมันปล้นยังไงอ่ะ
เลย กด G กด G
กดจีกดจี
ขึ้นก่อนบ้าง
เออโอ้ปล้นสี่ถุงโอ้ ตื้อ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 คันไหนวะ ที จี บี คันนี้เลย โอ แซด เอฟ เจ็ดสองหนึ่งนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โหเป็นไงล่ะครับทุกคนสุดละสุดละผมสุดละมาเล่นแบบสองเดือนอะไรเงี้ยได้รถละปะโถ โอ้อย่างแรงอย่างก๊อตอย่างสุดเลยอ่ะคนอื่นเขาขายสองล้านห้านะครับแต่ว่าผมซื้อของเจ๊นี่แหละเนาะเพราะว่าเราจะเอามานานละเออเราบอกเราจะซื้อนานละถ้าเราไปซื้อของอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องผมก็ยอมเสียสองแสนไปอะไรเงี้ย
เจ๊จะซื้อรถอะไรอ่ะรถโลอ่ะ
ไป เจ๊เจ๊จะไปซื้อมือสองเหรอหรือว่าเจ๊จะไปซื้อมือหนึ่ง
สี่แปดสี่แปด เดี๋ยวจะไปซื้อ
สี่แปดเย้เจ๊จะซื้อสี่แปด
มือหนึ่ง
มือหนึ่งเลยเหรอเจ๊
ใช่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ค่อยขอค่อยค่อยโอ้ยค่อยค่อยขอโอ้ยค่อย
ใช
ค่าแต่เมียเนี่ย
พี่จะกล้าขับเลยนะ รถผมครับอันนี้รถผมนะครับทุกคนนี่คือคือรถผมนะครับอืมจูนเลยพี่จูนแล้ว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 ไปไปเจอกันร้านรถใช่ไหมเจ๊
ใช่ร้านรถร้านรถ
โอเคครับเฮ้ฮ่าฮ่าผมจะไปแต่งสีนะครับทุกคนโอ้โห ไม่รู้แม่งเอ้ยไอ้ไหมใจเย็นดิไอ้ยึดขี้อันนี้คือ จี ที บี หนึ่งนะทุกคน เย้
เจโจ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เง ได้ซ่อมรถแล้วเติมน้ำมันซ่อมรถนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าว่าว่า
โอเค
พี่เติมน้ำมันอยู่ใครไม่รู้ว่าวิ่งขึ้นรถอ่ะ
อืม ดีมากๆเลยสุดยอดจริงๆ
เนี่ยพี่วิ่งตามรถอยู่เนี่ย
อ่าฮะสุดยอด
ป้า รถโดนขโมยเติมน้ำมันเมื่อกี้
ไหน
เดี๋ยวป้าเชียร์เราก็ต้องรอถูจูนดิเราต้องจูนอีก ชีวิตเนาะชีวิตโอ้
เอาจูนจ้ะพี่จะอะไรไม่มี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันไปไหนมันไปไหน
มีสูตรจะเอาไปศาลช่างเลยสูตรแบบว่า
มันไปเนี่ยมันไปทางข้างหลังที่จกปูนเนี่ยเนี่ยพี่วิ่งตามอยู่เนี่ย
เอ้ยพี่พี่พี่มีรูปมีอะไรไหม
ไม่ทัน
จำรูปสถานได้ปะ
อือหือแล้วจำลักษณะมาได้ปะ
ผมผมสีเขียว
ผมสีเขียวผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผมสีเขียว
ป้าตามล่าไหมป้าตามล่า
อย่าบอกว่า ไปไปตามล่ามันตามล่ามัน
เดี๋ยวผมจะไปตามหาแม่งทุกที่เลยผมจะไปเจ๊แหละโอ้โหเพิ่งซื้อรถมารถโดนขโมย ไอ้เข้สุดยอดจริงๆ <laughs> สุดยอดจริงๆสุดยอด แห่งความโจรผมบอกเลยผมจะล่อแม่งหมดตัวเลยเพี้ยนรถกูโดนขโมยเพี้ยน
กูว่า
อ๊ะ
อุ้ยป้าขอโทษป้าขอโทษเดี๋ยวป้าเบิกรถอีกคันก่อน
<laughs> โอเคป้าโอเค มันขโมยอยู่ตรงหน้าอู่ช่างเลยถ้าถ้าถ้าเห็นรถคันสีขาวอ่ะเหมือนรถป้า
เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งไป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 
เออป้ายป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนเจ็ดสองหนึ่งถ้าถ้าเจอบอกด้วย
ขโมยอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอารถก่อนแป๊บนึง
แล้วขโมยอยู่ตรงร้านร้านช่างร้านช่างถ้าถ้าถ้าเห็นบอกด้วยนะกูจะล่อแม่งหมดตัวเลย
เออรอแม่งเลย
ต้องจัดเลยเพื่อน
ใช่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 บอกเลยไม่ได้บุญไม่ได้เกิดมันหัวเขียวเขียวทรงแบบว่าไอหัวหัวเกรียนๆหน่อยก็บอกว่าโอเคบอกเจอกันถ้าเจอแล้วบอกด้วย
แจ้งความก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
เห็นบอกไวก้าบอกรถมึงหายอ่ะ
ใช่ดิพี่แบกก้าแม่งจอดเติมน้ำมันอยู่แล้วอยู่เฉยๆมันก็เอาไปเลยอ่ะเนี่ยเนี่ย
สายไหม
รู้ว่า
ผมกำลังตามล่าแม่งอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ไปแจ้งความหรือยัง
แจ้งความว่ะโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่พี่เดี๋ยวพี่
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งความแป๊บพี่
เออได้ได้
ผมจะเรียกแม่งสักแสนนึงอ่ะตำรวจครับแจ้งรถโดนขโมยครับ
ครับ
โอ้ช่างใช่ไหมครับ
วอซิตี้ใช่ค่ะ
ใช่ครับเติมน้ำมันอยู่แล้วมันก็หัวมัน
แจ้งความไอ้สายไหมโดนขโมย
รออะไรอ่ะ
ก็สี
ผมสีเขียว
เขียวๆครับ
นี่นี่เปล่าคันในทวิตเปล่าสีขาวเนี่ย
เออคันในทวิตหรือเปล่าวะ
ไป
ใช่ไหมใช่ไหมใช่
ไอ้ก้า
ล่ากมาให้
ไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ก้า
ตกปูนอยู่ครับ
คันนี้เลยเหรอ
ครับพี่
ใช่ครับคันนี้แหละครับ
อยู่นอกเมืองอยู่นอกเมือง
ครับพี่ไข่หวาน
เห็นปะ
ใช่ใช่เห็นปะ
โจรโจรมันผมสีเขียวด้วยครับ
โอเคครับ
แต่แต่แต่เหมือนมีสองคนนะเพราะว่าเห็น
ว่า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 
พิษอ่ะ
โจรเห็น
ใช่ขนาดปะ
ใช่ใช่โจรมีสองคนโจร
ยิงกำแพงหนึ่งคนอ่ะ
ใช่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 ตอนนี้
มีสองคน
เออพี่
ตำรวจ
สองคน
พี่นั่งขี่ขี่อยู่นั้น
ตำรวจกำลังกำลังออกล่าอยู่ตอนนี้ตำรวจประมาณห้าหกคันได้เลย
ทางเมืองให้
โอเคครับ
ไอ้ก้าไอ้ก้า
เออ
โอเคโอเคผมจะเรียกแม่งสักแสนหนึ่ง
ครับพี่
ได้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 เดี๋ยวพี่พี่ไล่
มี
โอเคโอเค
ช่วยพี่ไล่ช่วย
ช่วยช่วยสังเคราะห์ให้พี่ตายหน่อยได้ไหม
กูว่ามันแปลกๆว่ะ
นอนน่า
เอาให้หนักแต่มันแปลกๆว่ะทำไมมันต้องถ่ายมาจกอยู่ครับมันมีเงื่อนงำใช่แต่ยังไงก็ช่างใครก็ช่างอ่ะผมเอาแม่งให้หมดบอกเลย
แต่เราต้องเอาแม่งใช่ ใช่
ว่าไง
พี่พี่อยู่ไหนขอขอโลหน่อยพี่เดี๋ยวจะไปหา
พี่เอ้ย
พี่โรตี อ๋ออยู่ๆเขาก็หายป่ะเหมือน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 สายสายตัดอ่ะ
สัญญาณไม่ดีหรือเปล่า เบลก็ไม่น่าจะแอบได้เพราะว่าคน
โอ้โหกว่ากว่าแม่งจะส่งมาได้เฮ้ยสายเนี่ยป้า
พลาด
นี่เหรอเขาอยู่นี่เฮ้ยเขารถคันแดงนี่หว่า <laughs> กูถ่ายรูปแป๊บ
อะไรป่ะ ผมเปลี่ยนลุคกันกับบุกนินเลยเดี๋ยว
ถามค่ะ
<laughs> ป้าเตรียมนะข้างนอกเตรียมเลยเตรียมเตรียมขวานไว้ผม
โอเค
เตรียม
เอาไม้ให้
อะไร
เอาไม้ให้หมดตัวเลยสองตัวเนี้ย
เตรียมทำไมไม่ไม่ตีไม้ไปก่อน
พี่แบ๊กอะ มาโรงพยาบาลทะเลทรายพี่พี่พี่ซ้อมหมัดไว้เลย
นี่
โอเคโอเคโอเค
โอเคพี่เจอกันที่นี่
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
โอเคโอเค
ทำไมเขารักผมยังอ่ะมาเยี่ยมผมเยอะเลยนะพี่พี่ไม่ได้ตั้งใจทำหรอก
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจ
ยอมรับแล้วนี่เขายอมรับแล้ว
ป้ามา
ไป
เฮ้ยเอาว่ะป้าเอารถตามเลย เฮ้ยเขาเป็นแผนนะเนี่ย
นี่วางกันเป็นกระบวนการ
โปรดรู้ละไข่ แจ้งความเลยไหมป้าแบบว่าเรารู้ตัวการละเขาเขาหมายเรียกได้ปะจะปะป้า
ได้ดิได้ดิ
เอาดิจัดดิมีรูปใช่เนาะ
ใช่ใช่เราตัดรูปไปแล้วใช่ปะ
อ๋อเดี๋ยวผมตัดรูปแป๊บ
ตัดรูปแล้วก็ส่งให้ตำรวจเลย
ได้ครับป้าเรารู้ชื่อด้วย
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหน
ไปนึงพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวเขาเขาขี่รถหนีผมจะไปแจ้งความตำรวจแล้วให้ประกาศเรียกเลย
ใช่สองคนนี้หรือเปล่า
ใช่ครับใช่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 
โอ้โห
โอ้โหแต่งตัวโอ้ยแต่งตัวโก้เลยว่ะ
อเมริกาเก่าเนาะอเมริกาเนาะ เด็กอเมริกาเก่า
ฮัลโหล
เอาให้หนักแล้วก็ตำรวจ
มามอบตัวต้องทำไงบ้าง
หนึ่งหนึ่งล้านพอแม่เลือก
บอกบอกว่าบอกว่ายืมไปเล่นขับรถเล่นไง
ยืมไม่พิมพ์มายืมดีๆแค่พิมพ์
ตัวนี้ตัวนี้คือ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 เขารอเจ้าหน้าที่มาเหรอ
ใช่
มามาคุยเพิ่มอีกที
บอกตำรวจไปว่า
ใช่
เจลเท่าไหร่เจลชั่วโมงหนึ่งไหม
ไหนไหน
เยอะกว่านั้น
พี่จ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับไหนใคร
นี่ครับไอ้สองคนนี้แหละครับ
สองคนนี้
อ่าเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนผู้ต้องหาเข้ามาอ่าทำอะไรมาขโมยรถเพื่อน
ใช่ครับ
โดยที่ไม่บอกครับผมก็เลยตาม
ครับผมเติมน้ำมันอยู่ แล้วผมก็บอกน้องเนี่ยเจ้าของรถ
ว่า
แล้วเขาก็วิ่งมาขึ้นรถอ่ะผมเติมน้ำมันอยู่ผมไม่รู้ว่าเป็นเขาอ่ะ
เนี่ย
แล้วเขาก็เอารถไปเลย
ครับใช่ครับถูกต้องทุกอย่าง
ขโมยรถ
ครับ ตัวนี้ผมต้องโดนอะไรบ้างครับ
อ่ามันจะมีค่าปรับอยู่นะ
ครับ
ขโมยรถผู้อื่นนะค่าปรับ สองพัน บาทจำคุกหนึ่งชั่วโมงนะ
ได้ครับ
ครับผม
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเจอกัน
อันเจียวไหม
เจอกัน
ไม่ไม่ครับไม่อันเจียว
เจอกันหนึ่งชั่วโมงเจอกัน
ใคร
นี่นี่นี่แบบนี้
ทำเลย
สมิธนี่แหละแล้วก็เสื้อม่วงขโมยด้วยไหม
เจอกัน
ครับผม
สมรู้ครับ
รู้หนึ่งพันสามสิบนาที
อ่าตามนั้น
เชิญคุณสมิธทางนี้เลย ดันสารภาพด้วยนะ
เอาไม่ได้เหรอ
เขาขับไปอ่ะ
ใช่
พันเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
กี่รถหนีเหรอ
กี่ชั่วโมงวะน่ะ
สามสิบนาที
ต้องต้องดัดนิสัยครับต้องดัดนิสัยเขาต้องดัดนิสัยอันนี้ผมหวังเลยนะเขาจะไม่ได้แบบว่าแกล้งเรา
อาเจโรตีคนเดียวแล้วก็ปล่อยหมอนี้ข้างใน
โอเคป้าป้ามีใช่ไหมป้ามีอันเจียวใช่ไหมพี่โรตีพี่โรตีแกล้งแกล้งมันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจะแกล้งบักนินน่ะยอกเล่นน่ะอันเจียวให้แล้วเนี่ยไอ้นินติดอยู่คนเดียวนะพี่ชาย
ทีนี้อันเจียวมันก็ดูไม่ดีเท่าไหร่หรอก
<laughs> ดูไม่ดีพี่อย่าดูไม่ดีขโมยไม่บอก
มันเป็นการไอ้เรียกได้ว่ามันคือการ คือเราเป็นครอบครัวกันคือเราไม่รู้อ่ะมันเป็นเหมือนการเล่นในครอบครัว
อ๋อก็เล่นเนี่ยก็เจียวเลยเนี่ยเออก็เจียวเลยเนี่ย อันนี้ งอนงอนงอนมีคนงอนมีคนงอนมีคนงอน มีคนงอนมีคนงอน
อันเจียวทีหลัง
นี่
หกสิบนาทีเลยนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
เสียจุยอะเสียจุยเสียจุย มีคนงอนมีคนงอนมีคนงอนอันเจียวแล้วไงเจียวแล้วไง
ทำไงดีวะ
ทำอะไรวะ เอาเร็วโดนเขาแกล้งผมก่อนนะผมก็แกล้งเขากลับนะครับทุกคนต่างคนต่างคนต่างแกล้งนะครับ